ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการสปอยภาพยนตร์ปี 2004 เรื่อง Don't Breathe ลมหายใจสั่งตายนะครับ ภาพยนตร์สยองขวัญฟอร์มเล็กนะครับ ใช้ถ่ายทำในสถานที่จำกัดนะครับ แต่ได้รับเสียงชื่นชมเป็นอย่างมาก และสามารถทำรายได้เป็นอันดับหนึ่งติดต่อกันถึง 2 สัปดาห์เมื่อทำการเข้าฉายในสหรัฐอเมริกาด้วยกัน Don't Breathe เป็นเรื่องราวความตื่นเต้นที่จะทำให้คุณแทบลืมหายใจ เมื่อวัยรุ่น 3 คนวางแผนเพื่อบุกเข้าไปปล้นบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นบ้านของอดีตนายทหารตาบอด ภาพที่พวกคิดในหัวนั้นมันคงเป็นเรื่องง่ายๆกับการปล้นบ้านชายแก่ตาบอดที่อาศัยอยู่ในบ้านเพียงคนเดียวกับสุนัขหนึ่งตัว แต่สิ่งที่พวกเขาคิดนั้นกลับผิดพลาด เมื่อวัยรุ่นทั้ง 3 คนต้องพบกับความสะพรึงอันแสนน่ากลัวเมื่อต้องกลายเป็นฝ่ายที่ถูกไล่ล่าเสียเองในบ้านหลังนั้น และต้องขอกล่าวเอาไว้ก่อนนะครับ หากคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดก็จะขออภัยมาณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าชอบ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และใครที่ยังไม่เคยชมภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วยังไม่อยากพบกับสปอยรบกวนปิดคลิปนี้แล้วไปชมภาพยนตร์ก่อนนะครับ ส่วนใครที่อยากฟังผมสปอยเชิญรับชมรับฟังได้ต่อจากนี้ไปเลยครับผม เริ่มเรื่องด้วยหัวขโมยวัยรุ่น 3 คนนะครับที่ชอบเข้าไปปล้นสิ่งของเพื่อนำมาแลกกับเงิน อเล็กซ์เป็นลูกของเจ้าของระบบรักษาความปลอดภัย ตัวเขาจึงสามารถแอบขโมยกุญแจของพ่อเพื่อมาขโมยของในบ้านของคนอื่นได้ มันนี่หนุ่มเลือดร้อนขี้โมโหไม่ค่อยคิดอะไรนะครับ และร็อกกี้แฟนสาวของมันนี่นั่นเอง เธอเป็นหัวขโมยเพื่อที่จะได้หาเงินมาเลี้ยงครอบครัว ทั้ง 3 คนจึงร่วมกันปล้นบ้านคนรวยหลังหนึ่ง โดยการตัดสัญญาณป้องกันที่อเล็กซ์เป็นคนเตรียมมาอเล็กซ์จะเป็นคนที่รู้กฎหมายต่างๆ และข้อห้ามต่างๆ ในการปล้นนะครับ เขาจึงจะคอยเตือนเพื่อนอีก2คนเสมอในข้อห้ามต่างๆ และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่เขาปล้นกันได้สำเร็จอย่างง่ายดาย ในระหว่างทางกลับนะครับ มันนี่และร็อกกี้พูดถึงเรื่องที่เขาจะย้ายไปอยู่ที่เมืองอื่นนะครับ อเล็กซ์ตกใจมากที่ร็อกกี้จะไป เพราะลึกๆแล้วอเล็กซ์แอบชอบร็อกกี้อยู่นั่นเอง ร็อกกี้ชวนอเล็กซ์ไปด้วยกันแต่อเล็กซ์ปฏิเสธเพราะพ่อของเขายังอยู่ที่นี่ขณะที่มันนี่นำของที่ปล้นได้ไปขาย และในที่ที่หนึ่งเขาได้รู้ข่าวเกี่ยวกับบ้านหลังหนึ่งนะครับ ที่มีคนแก่อาศัยอยู่และมีเงินสดอยู่ในบ้านถึง 300,000 ด้วยกัน มันเป็นสิ่งที่เย้ายวนให้วัยรุ่นกลุ่มนี้เข้าไปเพื่อทำการขโมยนะครับ มันนี่จึงปรึกษากับเพื่อนอีก2คนและบอกกับเขาถ้าปล้นบ้านหลังนี้ได้ มันจะเป็นครั้งสุดท้าย ร็อกกี้เอาด้วย แต่อเล็กปฏิเสธเพราะเขาบอกว่างานนี้เสี่ยงเกินไป จึงจะไม่ขอร่วมด้วยนะครับ ตัดภาพมาที่เมื่ออเล็กซ์กลับมาถึงบ้านนะครับ เขาได้รับข้อความจากร็อกกี้ว่าขอร้องให้ช่วยเธอเป็นครั้งสุดท้าย บรรยากาศในบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะพ่อแม่ของเธอนั้นติดเหล้าและไม่ไปทำงาน เธอจึงต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวหาเงินเพื่อมาดูแลครอบครัวทุกคน ร็อกกี้มีน้องสาวคนหนึ่งครับ เธอสัญญากับน้องสาวว่าจะพาไปอยู่ที่แคลิฟอร์เนียด้วยกัน และเธอก็ได้รับข้อความจากอเล็กว่าตกลง ในขณะที่ 3 คนกำลังเฝ้าดูบ้านของอดีตนายทหารที่พวกเขาวางแผนจะเข้ามาปล้นอยู่นั้น ก็มีสุนัขตัวใหญ่เข้ามาเห่าข้างๆรถ แต่อดีตนายทหารคนนั้นก็ออกมาดุสุนัขและเรียกกลับเข้าไปในบ้าน ทั้ง 3 คนจึงได้เห็นว่าอดีตนายทหารคนนั้นตาบอด มันนี่บอกว่าเขาเป็นอดีตนายทหารที่ไปรบที่อิรัก แล้วกลับมาตาบอดทั้งสองข้าง จากนั้นทั้ง 3 คนจึงออกรถเพื่อกลับไปวางแผน พอตกดึกทั้ง 3 คนได้กลับมาที่บ้านของนายทหารอีกครั้งหนึ่งเพื่อดำเนินแผนการที่ได้เตรียมเอาไว้ เมื่อเขามาถึงเขาก็ได้นำอาหารที่ผสมกับยานอนหลับโยนให้สุนัขกิน และเมื่อสุนัขนั้นหลับไปเขาจึงเริ่มใช้อุปกรณ์ที่อเล็กซ์เตรียมมาในการไขเข้าประตูหน้าบ้าน แต่ปรากฏว่านายทหารได้ล็อกประตูหน้าบ้านเอาไว้อย่างแน่นหนาจึงไม่สามารถที่จะใช้อุปกรณ์ที่เตรียมมานั้นเข้าไปได้ มันนี่จึงได้เข้าไปสำรวจหลังบ้านและพบกับประตูทางเข้าห้องใต้ดิน เขาจึงทุบประตูนั้นเพื่อเข้าทางเข้าใต้ดินแต่ทำให้เกิดเสียงดังมาก อเล็กซ์จึงห้ามเอาไว้ ร็อกกี้อาสาปีนเข้าไปทางช่องลมที่สังเกตเห็นได้ทันที อเล็กซ์จึงให้รีโมทกับเธอไว้ เพื่อปิดสัญญาณการขโมยที่จะดังขึ้นภายใน 20 วินาที เมื่อร็อกกี้เข้าไปได้เธอจึงรีบหาตัวเชื่อมสัญญาณให้เจอและปิดสัญญาณก่อนที่สัญญาณเตือนจะดังขึ้น จากนั้นเธอก็ไปเปิดประตูเพื่อให้สองหนุ่มเข้ามาในบ้าน ทั้ง3คนจึงถอดรองเท้าและพยายามหาเงินที่ซ่อนอยู่ มันนี่ขึ้นไปชั้นบนและวางยาสลบในห้องอดีตนายทหาร แล้วเมื่อเขากลับลงมาข้างล่างพร้อมกับเสียงดัง อเล็กซ์จึงบอกว่าทำไมต้องส่งเสียงดังขนาดนี้ มันนี่ตอบไปว่าเขาได้วางยานอนหลับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อดีตนายทหารนั้นหลับไปแล้ว เขาจะทำอะไรก็ได้ ทั้ง3คนจึงพยายามหาเงินแต่ก็ไม่เจอ ร็อกกี้จึงไปเจอห้องที่ถูกล็อกอย่างแน่นหนาและบอกว่าเงินต้องอยู่ในห้องนี้อย่างแน่นอน มันนี่นำเครื่องมือออกมาเพื่องัดห้องแต่ก็ไม่สำเร็จ เขาจึงตัดสินใจนำปืนออกมา อเล็กซ์หัวเสียในทันทีที่เห็นมันนี่หยิบปืนออกมา เขาจึงถามมินนี่ไปว่านายจะเอาปืนออกมาทำไม นั่นจะทำให้เขามีสิทธิ์ยิงนาย เมื่อนายเอาปืนออกมาถือไว้เป็นการป้องกันตัว แต่มันนี่ก็ไม่ยอมฟัง บอกว่านี่เป็นโอกาสที่เขาจะทำงานได้ง่ายขึ้น และหยิบขวดพลาสติกมาครอบปากกระบอกปืนเอาไว้เพื่อเก็บเสียงและป้องกันเขม่าวดินปืน และยิงกุญแจที่ล็อกห้องอยู่ อเล็กซ์บอกว่าเขาไม่อยากเอาด้วยแล้ว และเดินหนีออกไปในทันที ช่วงที่อเล็กซ์ออกไปจู่ๆอดีตนายทหารก็เดินออกมา ร็อกกี้ตกใจเป็นอย่างมากเพราะเขาพยายามไม่ส่งเสียง มันนี่จึงขู่นายทหารด้วยปืน อดีตนายทหารจึงค่อยๆเดินเข้าไปและจับมันนี่เอาไว้ได้และถามพวกเขามากันกี่คน มันนี่จึงตอบไปว่าคนเดียว อดีตนายทหารทำท่าทีเหมือนจะปล่อยเขาไป แต่สุดท้ายเขาก็ยิงมันนี่จนตาย ร็อกกี้ที่ตกใจสุดขีดจึงกลัวมากและค่อยๆถอยเข้าไปหลบอยู่ในห้อง โดยปิดปากสนิทไม่ให้ได้ยินเสียงใดๆออกมา ส่วนอเล็กซ์ที่ได้ยินเสียงปืนจึงหยุดชะงักลงและรีบเดินกลับเข้ามา ทันใดนั้นอดีตนายทหารก็เดินสวนออกไปจนเกือบจะชนเข้า แต่โชคดีที่พวกเขาหลบทัน อดีตนายทหารเดินไปเหยียบกับลูกกุญแจที่ตกอยู่กับพื้น อดีตนายทหารซึ่งรีบหยิบขึ้นมาแล้วเดินไปในห้องที่ใกล้ๆกับร็อกกี้ซ่อนตัวอยู่เพื่อทำบางสิ่งบางอย่าง ทันใดนั้นอเล็กซ์ได้กลับขึ้นมาและพบกับมินนี่ที่ถูกยิงตาย เขาจึงรีบหาร็อกกี้แล้วบอกให้เธอรีบหนีไป แต่ร็อกกี้บังเอิญได้เห็นกับอดีตนายทหารว่าเขาซ่อนเงินไว้ที่ไหนและรหัสตู้เซฟนั้นคืออะไร เขาจึงบอกให้อเล็กซ์รอก่อนเพื่อเธอจะได้นำเงินที่อยู่ในตู้เซฟออกมา อเล็กซ์บอกไว้ว่าประตูทางด้านบนได้ถูกล็อกไปแล้ว เราจะต้องรีบออกไปทางห้องใต้ดิน และพอพวกเขาได้ออกไปยังห้องนั้น อดีตนายทหารก็ออกมาพอดี พวกเขาจึงหยุด อดีตนายทหารได้นำถุงดำมาใส่ศพของมันนี่แล้วลากออกไปเพื่อเก็บเอาไว้ในห้องหลังบ้าน ขณะที่พวกเขากำลังลากศพนั้นเอง อเล็กซ์ได้บังเอิญไปเหยียบกับแผ่นไม้เข้าทำให้เกิดเสียงดัง อดีตนายทหารหันมาแล้วเล็งปืนไปทางพวกเขา แต่เขาก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ของมันนี่ดังขึ้น อดีตนายทหารยิงใส่ในทันทีและกลับมาลากศพต่อ อเล็กซ์และล็อกกี้จึงรีบหนีออกไปทางห้องใต้ดิน อดีตนายทหารที่ทำลายศพมันนี่เรียบร้อยแล้ว เขาจึงเดินเข้ามาทางประตูหน้า และเขาก็ได้พบกับกลิ่นแปลกๆ และเมื่อใช้มือคลำไปจนทั่วห้อง ก็จึงได้พบกับรองเท้าของพวกแก๊งมินนี่ที่เขาถอดทิ้งเอาไว้ และไม่ได้พบเพียงคู่เดียว เขาจึงรู้ได้ในทันทีว่าคนที่เข้ามาในบ้านนั้นไม่ได้มีแค่มันนี่เพียงแค่คนเดียว แล้วพอเริ่มเช็คในเซฟ เขาก็รู้ว่าเงินนั้นได้หายไปแล้ว เขาจึงโมโหเป็นอย่างมาก ขณะที่อเล็กซ์และล็อกกี้กำลังเจอประตูทางออกนั้น พวกเขาก็ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่ง เธอคือคนที่ขับรถชนลูกอดีตนายทหารตาย และถูกจับมาขังเอาไว้ เขาทั้งสองคนตกใจมาก อเล็กซ์บอกให้ร็อกกี้รีบหนีออกไปแล้วคอยแจ้งตำรวจ แต่หญิงสาวที่ถูกขังเอาไว้อ้อนวอน ล็อกกี้จึงรู้สึกสงสารและยืนยันว่าจะช่วยเธอออกไปด้วยกัน หญิงสาวชี้ไปทางตู้เซฟ ร็อกกี้บอกรหัสกับอเล็กซ์ เขาจึงเปิดเซฟและนำกุญแจออกมาเพื่อช่วยหญิงสาวคนนั้นออกไป แต่แล้วตอนนั้นนายทหารก็ได้ยินเสียงระฆังที่ผูกเอาไว้ เขาจึงรีบลงมายังห้องใต้ดิน พวกเขาทั้งสามคนมาทางประตูทางออก แต่ก็มีกุญแจล็อกอยู่ อเล็กซ์จึงพยายามไข แต่พอเปิดออกไปแล้วกลับพบกับอดีตนายทหารที่ดักรอเขาอยู่ อดีตนายทหารนั้นได้ยิงปืนสวนเข้าไปเฉี่ยวอเล็กซ์จนหงายท้องล้มไป แต่เขาก็ไม่โดนกระสุน แต่กระสุนกลับไปโดนหญิงสาวเข้าเต็มๆ และทำให้เธอได้เสียชีวิตลง อเล็กซ์และล็อกกี้หลบไปทางด้านหลัง พออดีตนายทหารลงมาและพบว่าหญิงสาวคนนั้นได้เสียชีวิตลงไป เขาจึงรู้สึกเสียใจมาก จนเขานั้นได้เดินไปปิดประตูด้านหลัง และตอกตะปูใส่รูกุญแจเพื่อไม่ให้มีใครออกไปได้ เขาทั้งสองพยายามวิ่งหนีทำให้นายทหารรู้ตัวและพยายามยิงปืนใส่อเล็กและล็อกกี้ จากนั้นเขาจึงสับสวิตช์ไฟลงทำให้ทุกอย่างตกอยู่ในความมืดมิด ในขณะที่พวกเขากำลังต่อสู้อยู่กันนั้น อดีตนายทหารได้จับอเล็กซ์ได้ แต่พอจะใช้ปืนยิงกระสุนก็ดันมาหมดพอดี อเล็กซ์จึงต้องต่อสู้ด้วยการดันตู้ให้ล้ม แล้วพาร็อกกี้หนีออกไปจากทางด้านบน จากนั้นนำชะแลงมาล็อกประตูด้านล่างเอาไว้แต่ก็ไม่ง่ายที่พวกเขาจะออกไปได้ เพราะสุนัขตัวใหญ่ที่เฝ้าบ้านตอนนี้ได้ตื่นขึ้นมา และกำลังจ้องเล่นงานเขาทั้งสองคนอยู่ อเล็กซ์จึงพยายามเป็นตัวล่อเพื่อให้ล็อกกี้ได้เปิดประตู แต่ประตูนั้นเปิดไม่ออก อดีตนายทหารจึงตามพวกเขาขึ้นมา พร้อมกับกระแทกประตูเสียงดังทำให้เจ้าหมาตัวใหญ่วิ่งใส่สองคนนั้นในทันที พวกเขาจึงรีบหนีขึ้นไปในห้องนอนชั้นที่สอง ทั้งสองได้นำตู้เข้ามาปิดประตูเอาไว้เพื่อไม่ให้มีใครเข้ามาได้ และได้เดินสำรวจรอบห้องก็ไม่พบกับทางออกใดๆเนื่องจากหน้าต่างได้ใส่ลูกกรงเอาไว้ทุกด้าน และเมื่อร็อกกี้ได้เจอกับปล่องระบายอากาศ อเล็กซ์จึงบอกให้เธอได้รีบหนีออกไปโดยที่เขาจะขวางทางเอาไว้ให้ และนายทหารซึ่งตอนนี้ได้ปืนด้ามใหม่ ก็พยายามพังประตูเข้ามา แล้วพอมีทางที่สุนัขจะเข้ามาได้ หมาตัวนั้นก็ได้กระโจนเข้าใส่อเล็กซ์ในทันทีทำให้เขากระแทกเข้ากับหน้าต่างอย่างแรงจนพัง และตกลงไปยังกระจกกันฝนที่อยู่ด้านล่างแล้วสลบไป ร็อกกี้ที่หนีออกมาตามช่องระบายอากาศ ถูกสุนัขตัวใหญ่ไล่ตามเข้ามา เธอจึงตัดสินใจลงจากปล่องจนทำให้เธอสลบไปอีกคน อดีตนายทหารตามไปยิงอเล็กซ์จนเขาตกลงมา และเขาก็พยายามหนีโดยที่วิ่งเข้าไปในห้องครัว และได้พบกับศพมันนี่ สุดท้ายอดีตนายทหารก็จับเขาได้และใช้กรรไกรตัดหญ้าแทงเข้าไปที่อเล็กซ์ กลับออกมาล็อกกี้พยายามหนีเกือบออกมาจากบ้านหลังนี้ได้แล้ว กลับถูกอดีตนายทหารจับได้และถูกนำตัวไปขังไว้แทนหญิงสาวที่ตายไป เขาจึงบอกกับเธอว่าเธอต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เธอทำและลูกสาวในท้องของเขาต้องตาย อีกด้านขณะที่อเล็กซ์ฟื้นขึ้นมา เพราะว่าอดีตนายทหารเข้าใจผิดดันไปแทงศพของมันนี่เข้า อเล็กซ์จึงเดินไปเปิดประตูห้องใต้ดิน ที่อดีตนายทหารได้ขังร็อกกี้เอาไว้ และกำลังจะทำการผสมเทียมให้เธอ เพื่อให้เธอตั้งท้องของลูกเขาขึ้นมาใหม่ แต่ร็อกกี้พยายามดิ้นและขัดขืน ในขณะนั้นเองอเล็กซ์ได้เข้ามาช่วยเธอเอาไว้ได้ทัน และได้จับอดีตนายทหารใส่กุญแจมือเอาไว้ และพาร็อกกี้ออกไป ก่อนประตูจะแง้มเปิดออก อดีตนายทหารก็โผล่ขึ้นมาแล้วได้ยิงเข้าที่อเล็กซ์จนตายในทันที ส่วนร็อกกี้ได้รีบเปิดประตูแล้ววิ่งออกมา เธอยืนอยู่กลางถนน อดีตนายทหารไม่สามารถตามล่าเธอไปได้ แต่ทันใดนั้นเจ้าสุนัขตัวใหญ่ก็วิ่งออกมาไล่ล่าเธอแทน เธอจึงวิ่งสุดชีวิตจนกระทั่งเข้าไปอยู่ในรถเก๋งคันเก่าที่จอดเอาไว้ได้ แต่กระเป๋าเงินที่เอามาด้วยนั้นดันตกอยู่ข้างนอกรถ และในที่สุดเธอก็หาวิธีการขังเจ้าสุนัขตัวใหญ่เอาไว้ในรถได้อย่างสำเร็จ จากนั้นเธอจึงรีบคว้ากระเป๋าที่มีเงิน และกำลังจะหนีไป แต่อดีตนายทหารก็โผล่มาและลากเธอกลับเข้าไปในบ้านได้ เธอสลบไปหรือเมื่อเธอฟื้นขึ้นมา เธอก็เห็นรีโมทที่เปิดปิดสัญญาณการขโมยอยู่ เธอจึงรีบหยิบขึ้นมา แล้วรีบกดสัญญาณเตือนให้ดังขึ้น สัญญาณนั้นได้รบกวนอดีตนายทหารทำให้ร็อกกี้ลุกขึ้นสู้ จนกระทั่งอดีตนายทหารนั้นได้ตกลงไปในชั้นใต้ดิน และร็อกกี้ก็จึงรีบหนีออกมา จากนั้นตำรวจก็มาถึงในที่เกิดเหตุได้อย่างพอดี ภาพตัดไปที่ร็อกกี้นะครับ ได้คิดว่าอดีตนายทหารคนนั้นได้ตายไปแล้ว เธอจึงพาน้องสาวเธอหนีออกมาจากบ้าน และไปอยู่ที่อื่น แต่เธอได้เห็นข่าวทางทีวีว่าอดีตทหารคนนั้นยังไม่ตาย และไม่ได้แจ้งข่าวใดๆว่าเธอเป็นคนขโมยเงินมา เขาจึงบอกได้เพียงแค่ว่ามีขโมยสองคนขึ้นบ้าน และเขาก็ได้สู้จนฆ่าสองคนนั้นตายลง และเรื่องราวก็จบด้วยการร็อกกี้พาน้องสาวเดินจากไป แล้วก็จบลงไปนะครับกับเรื่อง Don't Breathe ลมหายใจสั่งตายนะครับ หากเนื้อหามีความผิดพลาดใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย หากถูกใจคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม